สวัสดีครับเรียนเชิญผู้ประกอบการและผู้รักอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าทุกท่านนะครับเรามีเครื่องมือทำมาหากินสำหรับผู้ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าการเมนต์ หรือเพิ่งเริ่มต้นประกอบอาชีพเสื้อผ้าหรือไม่รู้จะทำมาหากินอะไรแล้วเรามีตัวช่วยครับผมโปรแกรมสร้าง pattern เสื้อผ้าเกรดไซส์และวาง mark เครื่องวาด pattern เสื้อผ้าพร้อมตัด pattern ออกมาเป็นชิ้นๆได้เลยเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นประกอบอาชีพใหม่ด้านตัดเย็บเสื้อผ้าด้าน pattern ไม่มีเงินทุนหรือตกงานมองหาอาชีพใหม่ตัวนี้ช่วยท่านได้ครับมาเริ่มต้นประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าสร้าง pattern ผลิตเสื้อผ้าจากธุรกิจเล็กๆผู้ที่ต้องการสร้างเป็นแบรนด์ของตัวเองหรือเด็กจบใหม่หรือคนตกงานหรือสตาร์ทอัพ SME ทำให้คนคนเดียวสามารถทำอยู่กับบ้านได้ครับสร้าง pattern อยู่กับบ้านแล้วก็ส่งงานตามโรงงาน garment ต่างๆไม่ต้องไปสมัครงานที่ไหนครับทำ pattern ที่บ้านเลี้ยงลูกไปทำ pattern ไปก็ได้ครับเหมาะกับยุคสมัยนี้เสร็จแล้วส่งไฟล์ไปให้โรงงาน garment ต่างๆผ่านไลน์ผ่านเฟซผ่านเมลก็ได้ครับคนไม่มีความรู้ด้าน pattern ก็สามารถทำได้ครับเรามีวิดีโอสอนพร้อมตำราเรียนให้ท่านฟรีสามารถประกอบอาชีพได้ทันทีครับรายได้ดีมีเวลาเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านสามารถทำที่บ้านเองได้ครับเป็นเจ้าของธุรกิจเองได้หรือธุรกิจที่ท่านทำเป็นการเมนต์อยู่แล้วก็สามารถต่อยอดพัฒนาจาก pattern กระดาษเดิมๆสู่ไฟล์ยุคดิจิตอล 5G เปลี่ยนจากการทำ pattern ด้วยมือหรือกระดาษมาใช้โปรแกรมสร้าง pattern แทนรวดเร็วทันใจไม่ต้องเก็บกระดาษให้รกโรงงานเก็บเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ในแฟลชไดรฟ์อันเล็กๆอันเดียวส่งไฟล์โอนไฟล์ผ่านแฟลชไดรฟ์ผ่านไลน์ผ่านเฟซง่ายนิดเดียวครับเรียนเชิญเลยครับผู้ประกอบการทุกท่านเราช่วยท่านได้ทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายลดขั้นตอนอันแสนยุ่งยากการจัดเก็บ pattern กระดาษแบบเดิมๆที่รกเต็มโรงงานสู่ยุคใหม่ทุกอย่างเป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ต้องการแบบไหนเราปริ้นออกมาแค่นั้นเองครับผมเราเป็นผู้นำด้านโปรแกรมสร้าง pattern เกรดไซส์วาง mark เครื่องวาด pattern กระดานลอกแบบครบวงจรสอนการใช้งานให้ท่านที่สนใจต้องการเรียนรู้ด้านโปรแกรมเสื้อผ้าหรืออยากเรียนรู้ว่าการใช้งานโปรแกรมสร้าง pattern เสื้อผ้าแตกต่างจากการสร้างด้วยมืออย่างไรโปรแกรมและเครื่องวาด pattern ราคาเริ่มต้นที่หลักหมื่นได้เงินผลตอบแทนหลักล้านก็สามารถทำงานได้แล้วครับด้วยโปรแกรมและก็เครื่องวาด pattern แค่นี้ท่านก็สามารถประกอบอาชีพอยู่กับบ้านได้แล้วครับแต่ถ้าต้องการชุดใหญ่กว่านั้นเราก็มีบริการท่านทุกไซส์ทุกขนาดผ่อนได้10 เดือนครับไม่เสียดอกเบี้ยเรามาพร้อมเครื่องวาด pattern มาสาธิตให้ท่านดูถึงที่โรงงานท่านใดสนใจติดต่อมาได้ครับทางไลน์ทางโทรศัพท์ทางเฟซเราสอนใช้งานโปรแกรมสอนสร้าง pattern ให้ท่านฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นถ้าท่านต้องการทราบว่าการใช้งานโปรแกรมสร้าง pattern จะดีกว่าสร้างมืออย่างไรเรามีเครื่องให้ท่านทดลองใช้งานฟรีที่โรงงาน ถ้าท่านใดไม่พอใจหรือคิดว่าไม่ดีจริงอย่างที่เราพูดไว้ท่านก็ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวครับผมเราสอนให้ทุกท่านสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้าอยู่แล้วที่ต้องการเปลี่ยนแปลงจากระบบเก่ามาเป็นระบบแบบใหม่ หรือสำหรับผู้เริ่มต้นที่จะประกอบอาชีพด้านตัดเย็บเสื้อผ้า สร้าง pattern เสื้อผ้า หรือผู้ที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับด้านแฟชั่น หรือผู้ที่ต้องการมีความรู้เพิ่มเติม เชิญเข้ามาเรียนรู้สายงานด้านนี้ได้เลยครับ สอนสร้าง pattern ด้วยคอมพิวเตอร์ 3D Fitting เราสอนการใช้งานสร้าง pattern เกรดไซส์วาง mark และก็ 3D Fitting การสวมใส่เสมือนการเย็บผ้าจริง โดยไม่ต้องมา fitting ด้วยผ้าจริงอีกต่อไปแล้ว มองทุกอย่างบนหุ่นในคอมพิวเตอร์ และการใช้เครื่องมือเครื่องวาด pattern เครื่องกระดานดิจิทัลสแกน pattern เป็นไฟล์คอมพิวเตอร์ จากกระดาษสู่ไฟล์ดิจิตอลเก็บในคอมพิวเตอร์หรือแฟลชไดรฟ์เล็กๆ อันเดียว 3D Fitting เป็นโปรแกรมเสมือนการตัดเย็บจริง แต่ทุกอย่างทำในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ไม่ต้องรอตัดเย็บให้เสียเวลา เห็นได้ทันทีเลย ว่าตรงไหนหลวมตรงไหนครับ สามารถแก้ไขได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาตัดเย็บจริง เพราะทุกอย่างโปรแกรมทำเสมือนตัดเย็บลองใส่หุ่นให้ดูให้เห็นเหมือนตัดเย็บจริงทุกอย่าง ไม่ต้องเปลืองผ้า ไม่ต้องเสียเวลาทุกอย่าง 100%ครับ ทั้ง scale pattern ไซส์หุ่น ปรับได้ทุกจุดดีกว่าคนจริง ๆ ลองเสียอีก เพราะจะหาไซส์คนจริง ๆ มาให้เท่ากับหุ่น ปรับได้เหมือนหุ่น มันเป็นไปไม่ได้ แต่หุ่นเราสามารถปรับขนาดได้ตามความต้องการของเราทุกอย่าง เราสามารถแก้ไขเสื้อผ้าในคอมจนกว่าเราจะพอใจ ไม่ต้องเสียผ้าตัดเย็บจริง ไม่ต้องรอ ไม่ต้องเสียเวลา เห็นจริง ๆ เลยครับ จะผลิตออกมาที่เครื่องวาด pattern แล้วก็เราก็เกรดไซส์วางมาสู่ขั้นตอนการตัดเย็บต่อไป เชิญเลยครับผู้ที่สนใจทุกท่านครับผม